สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ เป็นมิตซูบิชิกันบ้างนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ก็เขาก็มีรถ SUV เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้เป็นมิตซูบิชินะคะ pajaro สปอร์ตนะคะ คันนี้เป็นปี 2014 เป็นรุ่น GT นะคะ เป็นเครื่อง 2,500 ซีซี เป็นตัว GT นะคะ รถปี 2014 ได้เป็นรถสีขาว มาพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายมาอยู่แค่ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันจากไฟคู่หน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟลูกแก้วหรือว่าไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ตรงกลางมีโลโก้ของ Mitsubishi นะคะ เป็นตาสัญลักษณ์ของ Mitsubishi เลย เป็นประดับด้วยโครเมียมนะคะ กันชนข้างล่างนะคะ เป็นลายรังผึ้งนะคะ อย่างนี้สวยๆมากสวยมากนะคะคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆเลยค่ะคันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวา แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองข้าง กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้เราจะให้ลูกค้าได้เห็นรถสภาพสดๆเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างแต่อย่างใดนะคะเพิ่งมาจอดกันเลยนะคะ รถคือสวยมากนะคะ เห็นสภาพเดิมๆกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองตัวนี้เราก็เก็บงานให้สวยกริบเลยนะคะอ่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูเป็นรถ SUV นะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่รีบจองเลยนะคะสำหรับปาเจโร่สีขาวเนี่ยขายดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่า เรามาดูด้านในกันนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอได้เป็นจอ touch screen นะคะ เป็นจอ Android เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแอร์เป็น manual เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำ ด้านในจะตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มีจอตรงกลางให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีลูกเล็กๆนะคะ เดินทางต่างจังหวัดนี่สะดวกมากๆนะคะ เปิด การ์ตูนให้น้องๆดูได้เลย คันนี้จะนั่งได้ 7 ที่นั่งนะคะ เบาะเป็นเบาะข้างหลังนะคะ เป็นเบาะอีกแถวหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็พับเก็บเพื่อใส่ของก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ เบาะด้านหลังนั่งสบาย กว้างขวางนั่งสบายแน่นอน เหมาะสำหรับใช้งานในครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ อย่างที่บอกนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ตัวรถสภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมนะคะ รถรับประกันว่าไม่มีพลิกคว่ำจมหนัก ชนหนักจมน้ำมาก่อนแน่นอนนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ ใครที่อยากได้รีบจองได้เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รถคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องมาก่อนแน่นอนนะคะ สภาพเครื่องแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะ รอยสีนะคะ รอย QC mark จุดต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบเลย แปลว่ารถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนมาก่อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้คันหน้ายังเป็นคันหน้าเดิมๆเลยนะคะ รถไม่เคยชนหนักเข้าโครงสร้างมาก่อนแน่นอนนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปก็สบายใจได้เลยนะคะ ว่าได้รถเดิมๆสวยๆจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้รีบจองนะคะ มีเข้ามาเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับโฉมนี้สีขาวนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะ ใครอยากได้รีบจองกันเข้ามาได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT ปี 2014 ไมล์เพียงแค่ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 519,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวล บีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้สู่คุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน มีบริการรถสไลด์วิ่งส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวทักเข้ามาคุยมาหาบีก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0647686572 หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ